สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Slack Off Survival เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงแรงค์นะของซีซั่นที่ 2 เพิ่งเปิดวันนี้เลย ก็ผมไปลองมาแล้วก็มี เทอร์มินอลที่มันเป็นฟังก์ชันใหม่เพิ่มเข้ามา ถือว่าค่อนข้างหลากหลายเลยนะ <laughs> ผมอ่านไม่ทันด้วยบางอัน ก็เลยต้องอัดคลิปแล้วก็มานั่งดูย้อนหลัง ก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ถือว่า สนุกอยู่เหมือนกันแต่เมื่อกี้ผมก็เพิ่งชนะไป แต่ว่ามันยังเพิ่งแพลตินัมไง มันก็เลยยังไม่ค่อยตึง ก็เดี๋ยวมา กดหาคู่กันเลยดีกว่า มี rank Gold แล้วก็ rank Plat ตั้งแต่ 3 ถึง 4 ถึง 1 นะครับ ผมก็อยู่ rank Plat 1 เราได้ buff แบบโหดจัดซะด้วยวันนี้ เป็น buff ที่ ฮีโร่ทุกตัวจะเป็นเทพนิยายนะครับ แน่นอนว่าตัวที่ผมใช้ ตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้นักล่าเงามืด mark ไว้ก่อนเลย แล้วก็อีกตัวจะเป็นตัวนี้นะเคียวสกาเลตแต่ไม่รู้ว่าตัวแมวที่มาใหม่มันจะ work ไหม ผม mark แมวไว้ก่อนละกันเผื่อได้ใช้ เข้ามาละ ก็ตัวนี้เอาเข้าไปฟาร์มตังก่อนเลย แมว เห็นเขาว่าดีนะ มีคนมา รีวิวในกลุ่ม ก็เดี๋ยวลองใช้ดู โอเคฟาร์มตังไป มีคนในหมวก ได้เร็วมาก โอ้โห มีคนได้ไปแล้วนะครับ อย่าไปยอมครับ เอาด้วยเอ้ย ก็ดวงดีเหมือนกันนี่นา ไป5แล้วกัน โอเคมา1ขาดอีก1ฟาร์มตังดีไหมฟาร์มตังก่อนแล้วกัน เผื่อได้นะเผื่อได้ บึ๊บไม่ได้ โอเค รอไปก่อน ไปเลย ยัง โอ้โหยากจัง เรียกตัวเพิ่มดิ ผมอยากได้ตัวหน้าไม้มากมันไม่ทันอ่ะ ออกมา โอ้ย ออกทุกตัว ยกมาแล้ว โอเคบายไปช่วยเขาหน่อย โอเคถือว่าช้ามากเลยนะ ทีมอื่นเขาได้ไปแล้วอ่ะ ได้เร็วมากเลย ผมเพิ่งได้เอง โอเคค่อยๆไต่ไป เอาอีกตัว ได้เป็นตัวนี้กับตัวนี้ เยอะไปเปล่า ไปเลย ตัวนี้ทำแมวได้ครับ แต่ว่าเหรียญหมดแล้ว ภารกิจสำเร็จเหรียญมา ลดจำนวนเหรียญนำโชคที่ใช้เสริมพลัง สุ่มฮีโร่ระดับตำนานทันที 5 ตัว ขายฮีโร่ได้ก็ได้ไม่กว่า 20 ไปเลย 5 ตัว ได้วัวมา ตัวนี้ทำผู้ยุติได้ แต่ว่าเหรียญมันจะไม่พอ ดังนั้นเราค่อยทำละกัน อันนี้ไว้หลบก่อน โอเค เพื่อนเราได้เคแล้ว โอเค ได้มาอีกตัวแล้ว เราทำเคด้วย จริงเราทำหน้าไม้หมดเลยก็ได้นะนี่นะอ๋อ ไม่ทันอีกแล้ว ทำไมเพื่อนเราไม่เอาเข้าไปวะ ไม่เป็นไร แล้วแต่เพื่อนเลย เราต้องหาตัวปืนก่อน มีนกฮูก2ตัว เราทำตัวนั้นได้แล้ว จะมาหรือเปล่า ตัวหยดน้ำเรา สมไป ได้เป็นกวินอีก เฮ้ย ลืม ผมจะทำเป็นไอ้นี่นี่ว่ะ มือปืน เอาไม่เป็นไร ค่อยกลับไปทำใหม่ เอาไปช่วยเคลียร์เลย ทำผู้ยุติดีไหมอ่ะ เก็บไปก่อน เต็มละ อันนี้เราไม่น่าได้ใช้ ทำนางฟ้ากับเต่าไม่ใช้ โอเค ไป ได้อีกตัวแล้วมา แล้วก็ทำ buff damage หน่อย ครับ วัด เคลียร์ไม่ทันเหรอ เคลียร์คีย์ไม่ทันเหรอ โอ้ย ดวงเนาะ ปึ๊บ ไม่ใช่ตัวที่เราต้องการ ขออีกตัวไม่ได้เหมือนเดิม ตัวนี้ทำตัว หน้าไม้ได้เก็บไปก่อน งั้นตัวเคเราเอาตัวเดียวพอแล้วกัน โอเค หน้าไม้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เอาไปก่อน เราต้องการตัวมือปืน ปืนคู่ตัวปืนคู่ ไม่ใช่ ปึ๊บ ไม่ใช่ ทำหน้าไม้อีกตัวดี น่าจะดีนะทำหน้าไม้อีกตัว โอเค ไม่ใช่ไป นกฮูกเหรอ มาทำมังกรแล้วกัน นี่เต็มแล้วอะ ขาย บุยุติดีไหมอ่ะ ไอ้ขายผิดตัวจะขายธนูไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขายไปละ เหมือนเดิมมือปืน ปึ๊บ ตัวนี้ทำอะไรได้มั่งเออ เหมือนจะไม่ได้ใช้นะไปแล้วอะ ได้หยดน้ำมาอีกหนึ่ง แล้วมือปืนเราล่ะ อีก15วิเลือกตัวครับเอาได้เลือกก่อนนะเพราะว่าอีกทีมหนึ่งตกรอบไปแล้วแล้วเราก็อยู่ที่3พอดี เดี๋ยวดูว่ามีตัวอะไรมาแล้วมือปืน ทำแมว อ๋อเราขาดตัวฟ้าจะทำตัวฟ้าด้วยนี่ทำไมมาถึงลบ180ผมงงอะผมไปอ่านกฎมายังงงๆอยู่เลย โอเคเราจะเอาให้เพื่อนเลือกก่อนเลย โอเคแล้วกัน โอเคเพื่อนเราจะไปวัดดวงนะ อันนี้เราก็มีตัวตีใกล้2แล้วน่าจะพอแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้สตัน1ตัวโอเคได้อยู่ เฮ้ยเรายังไม่ได้อัพ damage เลย ทำแมวก่อนดีไหมหรือว่าเราอัพ damage ก่อนดีโอเคเรียบร้อยเพื่อนเราแตก นี่ขายทิ้งไปเลย อันนี้ขาย อันนี้ไม่ใช้เราก็ผสมไม่ได้ ขอแมวหน่อยครับเฮ้ยไม่ใช่ขอเรียกว่าอะไรวะ ไอตัวฟ้าที่มันใช้ผสมแมวผมจำไม่ได้นี่ไงนี่ไงมาแล้วธนู แล้วเราก็ได้แมว ผมไม่รู้ว่าแมวกับหน้าไม้ตัวไหนใช้ดีกว่ากันนะเพราะว่าแต่ไอถ้าเป็นซีซั่นก่อนหน้าไม้คือดีสุดแล้วแต่ไม่รู้ว่าแมวมันจะ work หรือเปล่า มันเก็บไว้รอ ulti แล้วกันแล้วค่อยส่งเข้าไป ไม่ใช้ อัพ damage เขาหน่อย ไม่ได้อัพเลย ช่วยเขาหน่อย เพื่อนเราอัพ damage เยอะไหมอะ400,000เราเพิ่ง300,000เองโอเค เดี๋ยวเราไล่อัพไปก่อนละกัน ส่วนเงินเนี่ย ผมใช้ดีไหม หรือว่าผมจะดองดี เพื่อนเราดองไหมอะ เพื่อนเราไม่ดองนะ เพื่อนเราใช้หมด คนอื่นก็ใช้ คนนี้ดอง แต่คนอื่น ไม่ได้ดองเลย เอาไงดีเรา หน้าไม้น่ะ2ตัวพอหรือเปล่า หรือว่าต้องใช้อีกตัว อ่ะ เผื่อไปเลย <laughs> 3ตัวไปเลย เมื่อเหลือ HP 20 หรือน้อยกว่าฮีโร่อธิษฐานหายาก 5 ครั้งได้รับฟรี 1 ครั้ง หักเหรียญ 2,000 เหรียญหลัง 10 เวฟ ได้รับเหรียญเงิน อันนี้มันช้า เอามาก่อนก็ได้ อธิษฐานหายาก 5 ก็ได้ฟรี ไม่เคย ไม่เป็นไร เราไม่ค่อยอธิษฐานละ โอเค มาละ เวฟ แมวมา แมว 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 ulti เอ้ย เราเอาเข้าไปได้นี่มาว่า โอเค ดูกันหน่อย แมวเรา ถ้าแมวหมดเดี๋ยวเราออกกัน แมวมัน ulti อยู่นานจัง หรือว่าเพราะว่าเป็นไอ้นี่ด้วย เวล15ทันไหมที่1ทันไหม ไม่ทันนะครับที่1โอเค ในที่2ไปลุ้นกัน ว่าเราจะตีบอสไหวหรือเปล่า ที่1เป็นใช้แมว2ตัวมี skin ด้วย แล้วก็มีตัวสายฟ้าด้วย มีตัวสายฟ้าด้วยเหรอ อยากได้ อยากลองใช้ โอเคทีมสีเขียวเสร็จทีหลัง เราไปวัดกับทีมเขียวนะ ถ้าไอ้บอสเว็บที่50เนี่ย เราจะเอาอยู่หรือเปล่า ไม่บอสกัน ตัวนี้เราต้องระวังนะ มันมี skill stun บางทีมันอาจจะ wave 50มา เราอาจจะไป stun บอสตรงทางเข้านะ ทำให้เพื่อนมาไม่ทัน เพื่อนเราได้แมวอีกตัวละ ผมอัพดีหรือเปล่าวะ700,000เราเพิ่ง โอเค อัพอันนี้ไปแล้วกัน อัพช่วยเพื่อนไปหน่อย เดี๋ยวเราถ่วงเขาเกินไป อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาออกมา โอเค น่าจะประมาณนี้ก่อน ตัวนี้ได้ใช้อีกไหม บูยุติเคียวเหรอ ไม่น่าใช้ละบ่ะ อันนี้ เผื่อเราได้ทำจระเข้อีกรอบเหรอ จระเข้เราก็เยอะแล้วนะ ขาย อันนี้เก็บไปทำมังกรได้ ถ้านกฮูกมาอีกตัว โอเค แต่เราไม่มีเหรียญเขียวเลย เพราะว่าเราไม่ได้ทำตู้เลยตอนนี้ ก็รอลุ้นกัน เราจะได้เลือกตัวอะไร นี่ช่วยเราหน่อย มับมับ แล้วมันยิงช้ามากเลยนะ ว่าเพราะความเร็วคูณหนึ่งมันเลยดูช้าๆทีมหนึ่งเขาดองเงินด้วยเราดองเงินด้วยละกัน แต่เขาอาจจะ มีคอนเวลเยอะแต่ผมเพิ่งเวลหนึ่งเองอะ หัก 2,000 เหรียญเหมือนเรานะแล้วก็เพิ่มโอกาสอธิษฐานอันที่เราไม่ได้เอาเดี๋ยวผมชอบมาไล่ดูตรงนี้เพราะว่าผมอ่านไม่ทัน10 เวฟถัดไปจะได้รับ150เหรียญเงินและ1เหรียญ แต่ ในระยะยาวเราน่าจะดีกว่าเอานกฮูกมาเรียบร้อยได้มังกรเพิ่ม buff ไปอีก เป็น 100% แล้วครับดับ buff damage ขออ่านต่อ แต่ละ wave มีโอกาส 15% ได้รับเหรียญนำโชคเพิ่ม อธิษฐานหายากทุก5ครั้งได้รับฟรี1ครั้ง ดีหรือเปล่าอ่ะไม่รู้เหมือนกัน โอเคเราได้มา เยอะแล้วครับแล้วหน่อย เหลือไว้ดีไหมหรือว่า ใช้ให้หมดเลยดีเหลือไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อต้องใช้หมุนหาตัวตอนที่เรา ดันเจียนมาไม่ใช่เลือกตัวมา ว่าถ้าเราทำแมวอีกตัวเราขาดอีกเยอะเลยอ่ะ เขาบอกแมวตีบอสดี จะมาตีบอส เวฟ50ขอดูตัวหน่อยครับเราเลือกเป็นทีมที่2นี่ไงมีแมวด้วย ไหนเอาแมวหรือเปล่าเอาแมวจริงด้วยงั้นเดี๋ยวผมเอามังกรมาบัฟแล้วกัน โอเคทางเลือกที่2ของเรา ของเพื่อนเราเอาผีเสื้อมาเร่งมานานะ จริงๆเราทำเมดูซ่าได้นะเนี่ย เมดูซ่าทำไงจะเอามาเพราะว่าเรามี damage ไฟเยอะมากเลยต้องใช้ปืนเหมือนเดิม เราเคลียร์ที่ไว้ก่อนเราจะให้ ธนูเราอยู่แถวนี้มันจะได้ไม่ stun ขัดด้วย ได้นกฮูกมาเหรอ อันนี้ผสมได้ได้ตัวปืน เมดูซ่าทำไงนะมีปืนและขาดสีฟ้าเอ้ยค่อยทำแล้วกัน เรียกได้นี่เปิดได้ฟ้ามา โอ้โหยังจะได้อีกเนาะ โอเคใช้สตัน มีไหมตัวโอนิ ตัวยักษ์ตัวยักษ์เอ้ยมาจริงด้วยทำเผื่อไปกันแล้วกันเพราะมันเพิ่ม damage ไป 50% เลยผมชอบมากเลยถ้าทำ combo กับมังกรนะ แต่ว่าระวังมัน stun แค่นั้นพอ อันนี้ก็ไปไกลๆก่อน พี่ชายหลบอันนี้โอเคเวทีพร้อมเจอกันใคร stun วะ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยบอสเกิดเลยเหรอ เอาช่วยเขาหน่อย damage เราจัดๆบอกเลย สบายครับ โอเคเหลืออีกตัว เราต้องไปเคลียร์บอส dungeon ด้วยโอเค ทันไปเลยลุยต่อครับลุยต่อ มาช่วยกันหน่อย ตัวนี้หลบมาเดี๋ยวมัน stun อุ้ยอะไรเพิ่มโอกาสอธิษฐานเมื่ออัญเชิญฮีโร่อัญเชิญท่านไปฟรีว่า monster ฮีโร่3สุดเอ้ยอันนี้ดี จะได้มีที่เพิ่ม ทีมสีเขียวถูกกำจัดแต่เรายังรอด แล้วเราก็ยังเป็นที่2อยู่โอเคทีมแรกก็เคลียร์ได้ อันนั้นเคลียร์ไปเลย เพิ่ม damage หน่อย โอเคเพื่อนเรามาแล้วมาช้ากว่าเราหน่อยเพราะว่าเพื่อนเราติดเคลียร์ข้างนอกเหมือนเราตอนแรกนะ อ้าวไปวัดกับเขาดูแพ้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเขา โคตรตึงเลย เราก็ตึงเหมือนกันนะ โอเคมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย โอเคผมบอทเบอร์5แล้วเฮ้ยดูเพื่อนเราตีโหดมากเลย หรือว่าตัวนี้มันไม่โหดแล้วหรือเปล่า อุ้ยเพื่อนเราตีไวมากว่ามันไม่โหดแล้วจริงๆเอาแมวไปแมวแมวแมวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอาแมวไป ใช่ไหมเพื่อนเราใช้แมวปะเพื่อนเราไม่ใช้แมวด้วยแสดงว่าเพื่อนเราอัพ damage น่าจะเยอะล้านหนึ่ง อ้าวเราเยอะกว่าอีก เราทวงเพื่อนงั้น ว่า skill เราไม่ค่อยออกมันเลยช้า ไม่หรอก ออกมา นี่เอาเข้าไปเกะกะเกะกะ กลับไป เฮ้ยผมลืมดูเลยกดบอสเพลินเลยเมื่อกี้นี้ออกไปก่อน ที่มันเกะกะมากเลยอ่ะ โอเคในมังกรเพิ่มอีกอันเราจะเคลียร์ wave ทันไหมเนี่ย ออกมาอย่าไป stun ตรงหน้า ทันหรือเปล่า มันดูเยอะไปหมดเลยอะ ขอ59ได้ไหม น่าจะไม่ทัน ทำเต็มที่แล้ว อ้าวท้าทายสำเร็จ อ้าวยังรอดเว้ยเอาไงดีเพื่อนอ่ะทูดมาหน่อยแล้วกันตัวตีใกล้เราเยอะแล้ว น่าจะเพนะพอเคลียร์มอนไม่ทัน แล้วเมจผมก็เยอะนะทำไมเมื่อกี้ตีบอลไม่ทันเดี๋ยวผมต้อง <laughs> กลับไปดูคลิปว่าทำไมถึงตีไม่ทัน แมวอยู่นู่น งั้นเอา อันนี้ น่าจะวัดกันไม่วัดบอสก็แพ้อยู่ดีใช่ไหมหัก80เลือดมันเหลือ100แล้วเราแพ้ละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่ามาได้ไกลสุดเลยนะ ครั้งแรกที่มาได้ไกลถึงขนาดนี้ต้านมึนเหรอทำไมมันไม่โดนสตันเลยโอเคลดเอฟเฟกต์มึนงง 80% น่าจะไม่ได้ละ ก็ตอนนี้ได้ที่2ชัวร์ มาไกลกว่าที่คิดนะเนี่ยแต่ว่าโอเคละ เดี๋ยวไปดูสรุปผลทีเดียวเลยครับ หรือว่าตัวนี้มันตก meta แล้ว นี่คืออะไรอ่ะไม่มีรูปขึ้น แต่ที่2ก็ยังได้แต้ม อู้30เลยเหรอกุญแจ ขอเพิ่มหน่อยละกัน มับต้องให้เป็น60ได้เยอะอยู่นะเล่นแรง โอเค ขอดู damage หน่อยโอ้ยเขาเทียมไม่ทันเหมือนกันนี่ไงเลือดเหลือ20โดนหักไป80เศรษฐกิจนะครับเขาดองเงินไป 24,000 นะผมดองทีหลังได้ 16,000 ก็ ถึงดองเยอะก็น่าจะไม่เพิ่มเยอะมากหรือเปล่าว่าค้อนผม1ดาวเพิ่มเต็มที่ก็เท่าไหร่เอง จำไม่ได้ก็20หรอ 30% 20% ประมาณนั้นนะครับ มันจำกัดเพดานเพิ่มไหมนะสถิติผมทำไป246 billion นะเพื่อนผมทำไป178ขอดูทีมเพื่อนหน่อย ทีมเพื่อนก็ค่อนข้างหลากหลายอยู่เหมือนกันของผมจะเน้นไปที่ไอตัวเอ้ยแต่เขาก็ทำไอ้นี่หน้าไม้แสดงว่ายังไม่น่าตก meta นะ น่าจะยังอยู่ใน top อยู่ คนนี้เขาไม่ทำแมวด้วยหรือว่ามันดีกว่าแมวเหรอถ้าในกรณีที่ทุกตัวเป็นเวล15เดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังแล้วกัน ขอดู damage หน่อย เนี่ยแมวอยู่ 4.4 เองน้อยมาก จระเข้ผมอยู่อันดับ damage แรงสุดนะเพราะว่าผมใช้2ตัวไปดักอยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็นักล่าผมเอาไว้หลังๆเพราะว่า <laughs> ผมกลัวมันจะไป stun ดักมอนนะแต่ก็ลืมนึกไปเลยว่าจระเข้มันก็ stun ได้มันก็เลยมีช่วงหนึ่งที่มอนไป กองกันอยู่ด้านซ้ายฝั่งผมนะผมย้ายมาทีหลังไง ว่าก็โอเคนะไม่แย่ไม่แย่แล้วก็ขอดูเขาหน่อยขอดูเขาหน่อย เขาทำแมวด้วยแต่ว่ามันไม่อยู่ใช่ไหมมันไม่อยู่หน้าแรกอ๋อโอเคสรุปแมวยังโหดอยู่นะ ทำไมแมวผมไม่โหด แมวผมกระจอกมาก นักล่าอยู่ 7.4 เดี๋ยวไปลองใหม่แล้วกันแมว เพราะว่าแมวยังโหดอยู่นะครับ <laughs> แต่ผมใช้ไม่เป็นหรือเปล่ามันก็เลยดูไม่โหด ทีมเขาอีกคนแมวอยู่ 26 โอเคก็น่าจะประมาณนี้ ก็แพ้ไปแต่ได้ที่2แต่ว่าแรงก็ไม่ตกนะครับได้แต้มแรง ก็มาเล่นประมาณนี้แล้วกันสำหรับแรงใน ซีซั่นใหม่ มันก็ดูมีมิติมากขึ้นมีความหลากหลายมากขึ้นก็น่าจะ สนุกมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าใครลงช่วงนี้ก็อาจจะลำบากหน่อยนะเพราะว่าพวกแรงราชาของซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาจะโดนลดแรงมาอยู่แรงแพลตินัมก็ถ้าใครกดไปแล้วเจอพวกกรอบม่วงอะไรแบบนี้ก็ทำใจนะครับรอให้พวกเขาสักอาทิตย์หนึ่ง น่าจะไปขึ้นแรงราชากันหมดแล้วถึงเวลานั้นเราก็น่าจะเจอคนระดับเดียวกันแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้พอเหมือนเดิมนะครับถ้าใครมีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะพูดคุยก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ